เปิดหลายหน้ามาก <laughs> จนลืมไปว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Classroom ของเราเดี๋ยวเราไปโหลดปฏิบัติการกันก่อนนะครับ ปฏิบัติการบทที่8นะครับบทที่8นะ บทนี้เป็นเรื่องของการนำเสนอด้วยกราฟนะครับบทที่8นะครับซึ่ง ในเรื่องของการทำกราฟนะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวโปรแกรม spss เนี่ยทำกราฟได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ก็พอได้นะครับแต่ว่าก็อยากจะให้พวกเราได้เห็นฟังก์ชันตัวนี้ไปด้วย นะครับ ซึ่งในการทำกราฟนะครับของเขาก็จะมีกราฟหลายๆแบบให้เรานะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับอาจจะมีกราฟเส้นแผนภูมิเส้นหรือกราฟแท่งนะครับ กราฟรูปภาพกราฟวงกลมนะครับก็จะมีอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าบริการนี้เราให้ทำอะไรกันบ้างนะก็มี histogram ด้วยนะครับ histogram นะครับ ก็สามารถจะทำได้นะครับ ดูชุดคำสั่งของเขานะครับใน spss เนี่ยจะใช้ชุดคำสั่งนะครับชื่อว่านะครับ ในเมนูกราฟเลยนะครับแล้วก็จะใช้คำสั่งว่า chart builder นะครับ chart builder นะครับ ซึ่งเมื่อคลิกที่ chart builder มาแล้วก็จะได้ตามลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูในโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ให้นักศึกษาเตรียมไฟล์ที่ชื่อว่า lung.save เอาไว้ที่มีข้อมูลแล้วนะครับเอา มาใช้งานนะครับ ขอแชร์จากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรา เข้ามาเดี๋ยวเปิดโปรแกรมกันก่อนแล้วกันนะครับ โปรแกรม spss ของเรา ครับ เจอนี่ไง หาไม่เจอนะครับ ให้เราดูในปฏิบัติการไปด้วยนะครับก็จะได้เห็นนะครับ เราจะสร้างกราฟแท่งนะครับของตัวแปรโรงงานใกล้บ้านนะครับการมีโรงงานใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ Open Data นิดนึงนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ จะอยู่ที่นี่ นี่ครับจะเปิด lung.save ขึ้นมาก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในไฟล์เราโหลดเซฟหรือแบบสำรวจนะครับเรื่องโรคปอดเนาะนะครับเราก็มาดูกันนะครับ สำรวจเรื่องโรคปอดนะครับอันนี้ก็ มี Data อยู่แล้วนะครับมี Data อยู่แล้วนะครับอันนี้เนาะ นี่เขาบอกให้ไปดูเดี๋ยวเราจะสร้างกราฟจาก Q7 Q7 ก็คือ นะครับของอาจารย์เนาะอาจจะไม่เหมือนพวกเรานะครับ เอาว่า จากนะครับ การมีโรงงานใกล้บ้านนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการมีโรงงานใกล้บ้านนะครับ เปิดได้ยังครับเดี๋ยวลองทำตามกันนะครับ นักศึกษาโอเคไหมครับตอนนี้เปิดตามกันไปอยู่ป่ะครับ
เปิดแล้วค่ะอาจารย์
โอเคได้ไฟล์หรือยังครับ ใช้ไฟล์ตัวเองเลยได้เลยนะครับที่มีข้อมูลแล้วนะครับนี้เราใช้ต่อมาจากคราวที่แล้วนะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็คือว่านะครับเราจะไปตรงคำสั่ง นะครับเรามีข้อมูลนะครับไปที่คำสั่งกราฟเลยนะครับคำสั่งกราฟนะครับคำสั่งกราฟ สั่งกราฟอยู่ตรงนี้นะครับ เราไปที่กราฟแล้วก็เลือกคำสั่ง chart builder นะครับอยู่บนสุดเลยนะครับ chart builder มันก็แปลว่าการสร้างกราฟนั่นเองนะครับ เมื่อขึ้นมาแบบนี้ขึ้น dialog แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันแค่บอกว่าก่อนที่อะไรนะก่อนที่จะมาดำเนินการเนี่ยนะครับก็คือควรจะนะครับเขาเรียกว่านะกำหนดนะครับลักษณะนะครับของแต่ละ variable นะครับให้ตรงซะก่อนนะครับแล้วก็เราก็กดโอเคออกไปเลยนะครับ เราไม่ต้อง define variable แล้วมั้งครับเราทำไปแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างของ chart preview นะครับ chart preview นะครับ chart preview use exam data นะครับ chart preview exam data นะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเราจะสร้างกราฟแท่งใช่ไหมฮะกราฟแท่งจากข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับให้เราดูนะครับตรงบริเวณทางด้านบนเนี่ยนะครับตรงที่วงไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็น variable นะครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงกลางขาวๆเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการ preview นะครับใช้ในการ preview นะครับใช้ในการ preview กราฟ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นกราฟให้เราเลือกนะครับจะมีแกลเลอรี่อยู่เห็นไหมครับที่อาจารย์วงไว้ให้นี่นะครับ มี basic element นะครับมี group point ID นะครับ มีนะครับ มี title and footnote นะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้อาจารย์เอา basic ก่อนก็แล้วกันไปที่ gallery นะครับ gallery นะครับ gallery gallery เราจะเลือกกราฟแท่งใช่ไหมครับ เราก็มา จาก gallery เราเห็นบาร์ใช่ไหมครับบาร์นะครับคำว่าบาร์ตัวเนี้ยบาร์แปลว่ากราฟแท่งนะครับ เราเลือกเข้าไปก็ได้นะเลือกบาร์เข้าไปนะครับ แล้วทำการลากไอ้เจ้าบาร์เนี่ยนะครับ ลากเข้าไปใส่ ในตัววิวนะครับ ตัว preview ครับ ลากเข้าไปเลยนะครับ ลากเอาเมาส์ลากไปเลย ของอาจารย์นี่หน่อยหนึ่งโอ้ยเนี่ยนะครับ ลืมใส่เมาส์สักครู่นะฮะ <laughs> โอเคครับ เราได้ละ เราหยิบเมาส์มาได้ละนะครับ เราก็จะลากนะครับ ลากตัวบาร์เนี่ยนะครับ ตัวบาร์นี้นะครับ เลือกก่อนนะครับว่าให้เอากราฟแบบไหนนะครับ ตรงบาร์เนี่ยครับ เราเอาแบบกราฟชนิดที่1ใช่ไหมครับ แล้วก็ลากไปแปะตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อาจารย์ลากไปใช่ไหมครับ ลากกราฟชาร์ตตัวนี้ไปแปะไว้ แปะปื๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นรูปกราฟออกมาใช่ไหมครับ รูปกราฟออกมาแบบนี้เนาะนะครับ กราฟออกมานะครับ เสร็จแล้วมันก็บอกเราว่า element property ใช่ไหมครับ กำหนดเป็นอะไร เราก็บอกมันจะมีกำหนดได้2แบบนะครับ element property คือไม่สองแบบ มันจะมีให้เลือกข้อมูลดิบเลยก็คือเขาแล้วก็หรือให้คำนวณเปอร์เซ็นต์นะครับที่แนะนำนะครับ แนะนำนะครับเขากับ percentage ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเขาปุ๊บอาจจะใช้เขาเลยก็ได้ แล้วก็ apply ไป นะครับ เขาก็ apply ไปนะครับ ตัวนี้ละกันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็โค้ดทิ้งไปก็ได้นะครับ นี่ก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ เราก็จะทำการลากเอา คำถามที่เรียกว่ามีโรงงานใกล้บ้าน นะครับ ไปไว้ตรงแกนที่เรียกว่าแกน x ครับ นี่ครับ เลือกมาแล้วก็วางที่ แกน x ปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ไง ตัว preview ก็จะ preview ให้เราเห็นแล้วว่า กราฟในแนวเนี่ยกราฟ bar graph ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนแกน y ก็คือความถี่ครับคำว่าเขามันก็คือความถี่นั่นเองนะครับ เราก็ใส่ลงไป นี่เราลองตอบโอเคไปนะครับปุ๊บ ในตัวกราฟครับจะถูกสร้างขึ้น ในตัว output นะครับ output นะครับนี่ไงครับเห็นไหมครับ ก็เขาก็นับได้ว่าห่างเกิน 1 กิโลเมตรนะครับ มีเท่าไหร่นะครับ ห่างเกิน 500ถึง1,000 เมตร มีนับได้กี่ครัวเรือนนะครับ น้อยกว่า 500 เมตร มีกี่ครัวเรือนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเขียนเป็นกราฟแท่งให้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายไหมฮะสำหรับตัวกราฟนะครับ ตัวกราฟนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้อีกนะฮะ ทำได้เรื่อยๆอาจารย์ทวนให้ใหม่นะครับ ก็จะเป็นกราฟใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก Chart Builder นะครับ เราเปิดข้อมูลอยู่ตัวเดียวนะครับ เราตอบโอเคไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่เอาเราลอง reset ใหม่นะครับ reset ใหม่ก็ได้นะครับ reset ก็ได้ปุ๊บนะครับเราก็ลากไปนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับเราต้องการกราฟแบบ ปกติใช่ไหมครับจะลากเข้าไปแบบนี้นะ นี่ทบทวนนะครับ เรากำหนดนะครับ element property นะครับ ในชีตกำหนดเป็นเขาใช่ไหมครับ จะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ หมายถึงให้แกน y เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ apply เข้าไปนะครับแล้วก็ close ทิ้งไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลาก bar graph นะครับ ลากตัว เมื่อกี้นี่อยู่ไหนแล้วล่ะ นะครับโรงงานใกล้บ้านไปไว้ที่แกน x เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงแกน y มันเปลี่ยนเป็น percentage นะครับ คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ ตอบโอเคไปครับ ก็จะได้กราฟออกมาในหน้าต่าง output นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราสามารถที่เอากราฟเนี่ยไปใช้ ในรายงานได้ก็คลิกขวาแล้วก็เลือก copy แล้วก็ไปแปะไว้ในรายงานเราได้เลยนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานนะครับเนาะหรือถ้าจะแก้สีก็จริงก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่รูปกราฟอะครับ มันจะขึ้นเป็นลักษณะของให้เราสามารถจะแก้นู่นนี่นั่นได้ อย่างเช่น อยากเปลี่ยนสีใช่ไหมครับเนี่ยเราก็คลิกไปที่แท่งกราฟเลยครับ นี้ก็ได้เนาะนะครับเนี่ย fill and border เนี่ยนะครับ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ เปลี่ยนสีไหมเอ่ย apply ปุ๊บอ่ะเนี่ยครับก็เปลี่ยนสีได้นะครับ นิดหน่อย แต่จริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นดูแล้ว Excel อาจ จะโอเคกว่า <laughs> นะครับ ที่ทำกราฟหรือทำชาร์ตนะครับ พวกนี้นะครับ ปิดไปนะครับ นะครับนี่คือวิธีการสร้างกราฟนะครับแบบง่ายๆเนาะกราฟแท่งใช่ไหมครับ ลองเปลี่ยนเป็นกราฟอื่นดูบ้างนะครับอาจารย์ลองทำกราฟวงกลมดูบ้างอาจารย์ไปที่ analyze นะครับแล้วก็เลือกไม่ใช่อะไรโทษทีแหมติดใจกราฟครับกราฟ chart builder นะครับ จะมาเลือกเป็นกราฟวงกลมบ้างไหมนะครับให้มันแสดงเป็นกราฟวงกลมนะวงกลมนี่เราใช้หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็คือ pie and polar ครับเป็นกราฟวงกลมนะครับ pie slash polar เนี่ยนะครับตอบโอเคไป ปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ใช่ไหมเอาอย่าง นะฮะอาจารย์ทำหายไป ทำไมนะครับกราฟแล้วก็ chart builder นะครับ อันนี้นะครับ reset ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมันจะงงอ่ะ reset ก่อนเป็น pie polar แล้วก็เลือกวงกลมนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ ลากขึ้นไปเหมือนกันนะฮะ กด reset แล้วลากขึ้นไปโอเคได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็ไม่สนใจนะแกน y มันก็คือมันก็หมายถึงไอ้อะไรเราจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับตอนนี้มันให้กำหนดนะครับว่าจะให้เป็นเขาหรือเป็นเปอร์เซ็นต์นะวงกลมนี่เราใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะดีกว่านะครับ apply เข้าไปแล้วก็ close เราก็ลากเมื่อกี้นี้เราลากเรื่องอะไรครับเรื่อง มีโรงงานใกล้บ้านนะเอาไว้ที่ slice by ตรงนี้ใช้คำว่า slice by ใช่ไหมครับตรงแกน x อ่ะ อ๋อนี่เป็นกราฟวงกลมเห็นไหมครับเขาก็ไล่มาครับจากมากมา จากไม่มากจากเรียงลำดับมานะครับเรียงลำดับมาให้เราครับตอบโอเค ปึ๊บ จะได้กราฟวงกลมนะครับขึ้นมา อย่างที่บอกว่ากราฟของอันนี้มันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ นะครับก็ double click เข้าไปนะครับ ก็แก้ได้นะแก้ได้นิดหน่อย ชอบสีไหนอะไรเงี้ยก็ลองแก้ดูนะครับ อันนี้ fill border นะครับ อันนี้แก้ได้อันนี้แก้ border นะครับ นะครับเป็น border นะครับ มันล็อกที่ fill ไว้อาจจะไม่แน่ใจนะครับก็ลองดูมันจะมีอะไรที่ มันทำได้ไม่ค่อยสะดวกเท่ากับ ตัว ที่เราใช้ Excel นะครับนี่นะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับเราจะทำกราฟอะไร ได้หมดเลยนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเรามาทำ histogram บ้างไหมครับลองทำ histogram จากอันนี้ดูนะครับ ก็ไปในชีตอธิบายไปแล้วนะครับ ในหน้าน่าจะในหน้าที่87นะครับลองไปดูนะครับ เราจะเอารายได้ครอบครัวต่อเดือนนะครับมาสร้างเป็น histogram ดูนะครับนะเพราะว่า histogram จะต้องเป็นตัวแปรที่น่าจะเป็นตัวแปรต่อเนื่องนะครับไม่ได้แบ่งเป็นกลุ่มนะครับให้มันจะได้เขียนเป็นกราฟ histogram ได้ นะครับ ก็ไปที่กราฟนะครับแล้วก็ chart builder นะครับ ตอบโอเค reset ก่อนนะครับ reset ก่อนนะครับ reset ไปก่อน เราไปหานะครับ เราไปหาคำว่า histogram เลยครับอยู่ข้างล่างนี่ครับ histogram นะครับ เราจะวาด histogram นะครับ basic สุดก็ตัวนี้ฮะวิธีการเดิมฮะลากชนิดของกราฟขึ้นไปบนพื้นที่ขาวๆแล้วค่อยไปเลือกตัวแปร นะครับ เป็น histogram นะครับโอเคก็ close ไปมันรู้อยู่แล้ว histogram เป็น histogram ก็คือ x ก็คือสิ่งที่เราสนใจ y คือความถี่เพราะฉะนั้นเราลากอะไรมาใส่แกน x อย่างเดียวครับ ลากอะไรมาใส่แกน x อย่างเดียว เมื่อกี้เราจะบอกเป็นรายได้ใช่ไหมครับรายได้ อยู่นี่นะครับรายได้ครอบครัวต่อเดือนนะครับ แล้วก็ลากตัวนี้นะครับตรง variable มาแปะไว้ที่ axis ตัวนี้นะครับ x axis นะครับเราจะได้เหมือนเป็น ครับตอบโอเคไปเลย ครับเขาก็จะวาด histogram ให้เราครับนี่ไงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ นะคำนวณมาให้ด้วยว่า mean เท่ากับเท่าไหร่ mean เท่ากับ 5,600 นะครับ standard deviation เท่ากับ 3,000 นะ n เท่ากับ 24 นะครับนี่ก็คือ มันก็สร้างเรา มันก็จะดีอยู่ตรงที่มันทำให้เราโดยไม่ต้องไปสั่งเหมือน Excel นะครับ Excel ถ้าจะสั่งให้หา mean อะไรก็ต้องสั่งอีกทีหนึ่งแต่นี่ในกราฟนี้คำนวณมาให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการสร้างกราฟนะครับ โอเคนะครับแล้วเราลองไป ครับ ลองไปทำอีกอื่นดูไหมครับสำหรับกราฟทำได้อีกนะครับสมมติว่า จะสร้างกราฟที่เป็น x กับ y ก็ได้นะครับอาจารย์ลองทำให้ดูในนี้ในชีตอาจจะยังไม่ได้อธิบายนะครับ ไปที่กราฟเหมือนเดิมนะครับก็ chart builder เราลองเอาตัวแปร ที่เป็น x กับที่เป็นตัวแปรที่เป็นปริมาณนะครับมาไขว้กันดูไหมครับตอบโอเคนะครับ ก็คือตัวแปรที่เป็นไม้บรรทัดทั้งหมดนะอยากรู้ว่าอายุกับ รายได้ครอบครัวมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับเป็นความสัมพันธ์กันแบบไหนนะครับ x กับ y เป็นตัวแปรชนิดเดียวกันนะครับนะอายุกับรายได้ครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่ากราฟแบบ scattering นะครับ reset ก่อน กราฟแบบ scattering กราฟแสดงความสัมพันธ์ครับระหว่าง x กับ y นะก็ ลากเข้าไปเอาแบบชนิดที่หนึ่งนะลองใส่เข้าไปนะครับ โอเค ใช้เป็น value ก็คือค่าเต็มเลยนะ element property นะครับไม่ต้องเปลี่ยน เอาอะไรเป็น x ดีสมมติอาจารย์เอาอายุไปเป็นแกน y แกน x แล้วกันนะครับ ดีไหมฮะแล้วก็ y เป็นรายได้นะครับอยากรู้ว่าอายุสมมติเวลาเราทำสมการใช่ไหมครับ y กับ x ใช่ไหมครับ x เป็นตัวแปรตาตัวแปรต้น y เป็นตัวแปรตามใช่ไหมครับ รายได้ดูซิว่า รายได้ขึ้นกับอายุหรือไม่นะครับเนี่ยอาจารย์ก็ใส่ไปนะครับอาจารย์ใหม่นะ reset นะครับอาจารย์เลือกกราฟที่เป็น scatter นะครับแบบที่1ลากเข้าไป นะครับกำหนดเป็น value นะครับ close ไป แกน x อาจารย์ใส่ อายุนะครับลากไปไว้ที่แกน x axis รายได้ลากไปที่ y axis นะครับมันจะเห็นเป็นจุดสเปซสปะอยู่เนี่ยครับ นะฮะเราก็ตอบโอเคมาครับลองดูดิครับ ว่าพอเขียนกราฟแล้วเป็นไงนี่ครับโอ้โหไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลย x y เห็นไหมครับก็คือจุดมันสเปซสปะมากนะครับก็ตอบไม่ได้แล้วว่า ควรจะหาความสัมพันธ์ต่อหรือไม่ทางสถิติเรานะครับ ก็จะเป็น ลองเล่นดูก็ได้นะฮะในบทนี้อาจารย์ว่าค่อนข้าง จะดูง่ายๆนะครับแล้วก็พวกเราสามารถที่จะไป จัดการได้นะครับลองไปเล่นดูครับจะมีกราฟหลายๆแบบนะครับ ลองไปที่กราฟนะฮะ แล้วก็เลือก Chart Builder นะครับ ก็จะเป็นบทนี้ก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกราฟนะครับ มี box plot มีอะไรด้วยนะครับ scattering นะครับมีอะไรน่าสนใจ group scatter น่าจะไม่ค่อยได้ใช้มากนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับอาจารย์ก็ให้พวกเราไปลอง practice ดูนะครับ ก็ เหลือเวลาเท่าไหร่ไม่ถึง30 นาทีเดี๋ยวกลับไปดูที่ชีตนิดนึงนะครับ กลับไปดูที่ชีตหน่อยนะครับ ว่าเขาให้ทำอะไร โอเคครับเรามีงานให้ทำนะครับก็คือ ให้สร้างนะครับให้สร้างกราฟวงกลมใช่ไหมครับ ให้สร้างกราฟวงกลมเนาะ จากตัวแปรภูมิลำเนาในให้ใช้ไฟล์ student health นะครับเอามาทำนะครับแล้วก็สร้าง histogram จากตัวแปรส่วนสูงและน้ำหนักจากไฟล์ข้อมูล student health นะครับแล้วก็ทำแบบ ทดสอบนิดนึงนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับแบบทดสอบนะครับ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นปฏิบัติการที่8นะครับ